อินโดนีเซียมาแปลกซื้อเครื่องบินขับไล่สหรัฐ รุ่นปริศนาไม่มีใครเคยใช้ ช่วงไม่กี่ปีมานี้สหรัฐยุยงให้อินโดนีเซียไปขุดเจาะน้ำมันและก๊าซ ในทะเลที่อ้างสิทธิ์เป็นเขตเศรษฐกิจจำเพาะ แล้วส่งเรือรบไปเผชิญหน้ากับเรือยามฝั่งจีนในทะเลจีนใต้ โดยสหรัฐปั่นว่าจะมายืนเคียงข้างเสมอไม่ต้องกลัวจีน เพียงแค่ต้องเปลี่ยนอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารที่เก่าแก่ให้ทันสมัยขึ้น โดยซื้อของดีและแพงจากชาติตะวันตกเท่านั้น อินโดนีเซียเชื่อจึงลงนามซื้อเครื่องบินขับไล่มือสองที่เคยใช้ในกองทัพกาตาร์รุ่นมิราจ 2000-5 ของบริษัทเดซอลเทเวียชันฝรั่งเศสจำนวน 12 ลำในราคาแพงลิ่วมูลค่า 792 ล้านดอลลาร์ หรือราว 28,243 ล้านบาท เฉลี่ยลำละ 2,354 ล้านบาท โดยจะส่งของใน 2 ปี ช่วงนี้กองทัพกาตาร์จึงยำใหญ่ ใช้เครื่องบินตนให้หนำใจก่อนส่งของขายให้อินโดนีเซียไปโชว์งานวันเด็ก ทำให้เกิดเสียงวิจารณ์ว่าเครื่องบินมือสองใช้นานมาแล้ว ทำไมแพงกว่าเครื่องบินขับไล่มือหนึ่งของรัสเซียและจีนมากขนาดนี้ กลาโหมอินโดนีเซียอ้อมแอมว่าจำเป็นต้องซื้อมือสองเพื่อให้สามารถส่งเครื่องบินได้เร็วขึ้น จากนั้นรีบสั่งซื้อเครื่องบินขับไล่เรฟเฟลมือหนึ่งของบริษัทเดซอลเทวิเอชั่นจากฝรั่งเศส อีก 6 ลำ โดยจะส่งของในอีก 3 ปี เพราะต้องใช้อะไหล่และวัตถุดิบจากจีน ต่อมากลาโหมอินโดนีเซียจัดหนักเดินทางไปลงนามข้อตกลงซื้อเครื่องบินขับไล่ F-15X Boeing จำนวน 24 ลำ ที่โรงงานผลิต F-15 ในเมืองเซนต์หลุยส์ของสหรัฐ โดยอ้างว่าเครื่องบินรบที่ล้ำสมัยดุจเทพนี้ จะปกป้องประเทศด้วยความสามารถขั้นสูงแต่ไม่ขอเปิดเผยมูลค่า บริษัทโบอิ้งรีบเสริมว่าเป็นการซื้อที่ราคาไม่แพง โดยมีรายงานในทางลับจากฝ่ายความมั่นคงสหรัฐ ว่าราคาประมาณ 13,900 ล้านดอลลาร์หรือราว 495,674 ล้านบาท เฉลี่ยลำละ 26,653 ล้านบาท ซึ่งเป็นราคาต่อลำที่แพงเวอร์วังมาก สหรัฐคุยโวว่าเครื่องบินเทพดีรุ่นนี้ติดตั้งระบบเรดาร์ขั้นสูงขีปนาวุธระเบิด และอาวุธพิเศษอื่นๆ จะสนับสนุนนโยบายต่างประเทศของสหรัฐด้านความมั่นคงในยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกหรือเนโตเอเชียต่อต้านจีน ล่าสุดเกิดเรื่องที่น่าประหลาดใจขึ้น เมื่อจู่ๆสหรัฐกับอินโดนีเซียลงนามกันอีกครั้ง เปลี่ยนสเปค เครื่องบินขับไล่ เป็นรุ่น F-15FX ซึ่งไม่ใช่รุ่นเดิมตามที่เคยตกลงกันไว้ สหรัฐอ้างว่ารุ่นใหม่ล่าสุดนี้แม้ไม่เคยมีใครทดลองใช้มาก่อน แต่เป็นอาวุธดีๆกว่ารุ่นก่อนหน้า โดยไม่ได้อธิบายความแตกต่างสองรุ่น ที่น่าแปลกคือไม่เคยมีข้อมูลในสารบบว่าบริษัทมีการผลิตรุ่นนี้มาก่อนรุ่นพิลึกที่โผล่มานี้สหรัฐเคยเสนอขายให้ญี่ปุ่น เมื่อปี 2561 แต่เป็นแค่การอัปเกรดจาก F-15 รุ่นเก่าธรรมดา แล้วตั้งชื่อรุ่นใหม่ ทำให้ญี่ปุ่นไม่กล้าซื้อ เพราะแม้แต่กองทัพสหรัฐเองก็ยังไม่เคยใช้มาก่อน แถมราคาต่อลำก็แพงเวอร์ผิดปกติ ญี่ปุ่นจึงเลือกที่จะร่วมกับสหราชอาณาจักรฝรั่งเศสและอิตาลี ต่อยอดพัฒนาเครื่องบินรบเดิมผสมเทคโนโลยีกัน ให้เป็นรุ่นที่ 6 ภายในปี 2578 แต่สหรัฐได้ขายเครื่องบินขับไล่รุ่น F-15X ที่ใช้ในกองทัพอยู่แล้วให้กับโปแลนด์ วิเคราะห์ว่า ความรู้สาธารณะเกี่ยวกับการมีอยู่ของเครื่องบินขับไล่รุ่น F-15FX ยังเป็นปริศนาคลุมเครือ อินโดนีเซียจึงกลายเป็น หนูทดลองรายแรกของเครื่องบิน F-15 รุ่นเก่านำมาย้อมแมว อัปเกรดแล้วตั้งชื่อใหม่ แต่ไม่ใช่รุ่นที่ผลิตขึ้นมาใหม่จริงๆ ราคาซื้อจากสหรัฐมา 24 ลำ สามารถซื้อเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆ ทันสมัยล้ำจากรัสเซียหรือจีน ได้จำนวนมากกว่า 10 เท่าหรือราว 240 ลำเรื่องนี้จึงมีเงื่อนงำแน่นอน โปรดกดติดตามไว้เพื่อรับชมบทวิเคราะห์ข่าวต่อไป